สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขอโชคขอลาภกับพญาหงสาวดีนะคะ ออกดอก ก็จะมาผูกผ้าแดงให้เพื่อนด้วยคาถานะคะ ต้องสวดสวดมนต์ด้วยนะคะ ต้นว่านพญาหงสาวดี นี่เป็นว่านมงคลค่ะ มีลักษณะเขียวใบเขียวนะคะ ต้นหงสาวดีนี่ เขาบอกว่าเป็นว่านที่มีเมตตามหานิยม แล้วก็เป็นว่านที่มีฤทธิ์ด้วยนะคะ ว่านหงสาวดี พอดีออกดอกสองดอกค่ะ วันนี้วันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดกุมภาเป็นวันโชค วันลาภก็เลยต้องมาขอ จะผูกผ้าแดงให้เพิ่นนะคะ ต้องด้วยด้วยคาถาด้วยนะ สวดสวดมนต์ด้วยนะคะ สวดนะโมสามจบแล้วก็พร้อมด้วยคาถามหาลาภนะคะ นี่ก็เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ เอารับรับโชคด้วยกันนะคะ รับโชคด้วยกัน เอามาชวนทุกคนรับโชคนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติบูชาจะมหาราชาสัพพสเนหาอรหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตายามดีวันชัยมารสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสะหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวะลังกันตังสิวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุลโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิอิติบูชาจะมหาราชาสัพพสเนหาอรหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตายามดีวันชัยมรสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะนะมามีมามหาราชาอิติพุทธัสสะสุวันตังวาราชตังวามณีวาทนังวาพีชังวาอัตตะถังวาปัตตะถังวาเอหิเอหิอาคันเฉยะอิติมีมานะมามิหังอิติบูชาจะมหาราชาสัพพสเนหาอรหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตายามดีวันชัยมรสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ สวดทั้งหมดเมื่อกี้ที่สวดก็มีสวดมหาจักรพรรดิแล้วก็มหาลาภแล้วก็บูชาเงินนะคะ นี่คือขอโชคขอลาภในวันที่สิบเจ็ดกุมภานะคะ จุดธูปเก้าดอกนะคะ ความเชื่อนะคะ จุดธูปเก้าดอก แล้วก็ปักลงเลยค่ะ ปักลงในกระถางนะคะ อิติบูชาจะมหาราชาสัพพเสนหาอรหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตายามดี วันชัยมารสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ ผูกผ้าแดง ให้พ่อแม่หงสาวดีนะคะ ขอโชคขอลาภในวันที่สิบเจ็ด ขอสามสิบล้านเพราะซื้อลอตเตอรี่สามสิบล้านไว้ มีสามสิบล้านกับหกล้าน ก็อยู่ที่พระแม่จะมีเมตตานะคะ คือให้โชคให้ลาภลูกหลาน นี่คือความเชื่อนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ แต่ตัวตัวกาญจนาเองเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะสวดมนต์ตลอดเวลาที่มีสติรู้ยืนนั่งเดินนอนนะคะ สวดมหาจักรพรรดิ แล้วก็เมื่อกี้ที่สวดก็สวดมหาจักรพรรดิ แล้วก็สวดบูชาเงิน แล้วก็บูชามหาลาภนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวะลังคันตังสุภเลจะมหาเถรังอหังวันทามิจุลโกอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ ต้นกวักมรกตนี่ก็มีโชคมีลาภนะคะ นับได้ยี่สิบเอ็ดใบนะคะ ก็เลยต้องขอโชคขอลาภทั้งสองสองต้นเลย พญาหงสาวดีแล้วก็พระแม่กวักมรกตนะคะ คาถารับทั้งสองจุดธูปด้วยค่ะ นี่นะคะ นี่คือความเชื่อส่วนบุคคล ใครเชื่อก็รวยนะคะ รวยทุกคนนะคะ นี่ก็รวยตลอด รวยบุญรวยทรัพย์ รวยค้าขาย บุตรธิดาสามี เป็นคนดีและข้าทาสบริวารก็เป็นคนดีค่ะ ด้วยคาถามหาจักรพรรดิที่สวดไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็คาถามหาลาภ อิติบูชาจะมหาราชาสัพพเสนหาอรหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตายามดีวันชัยมรสี สวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ นี่คือราคามหาลาภ แล้วก็ นี่ก็สวดเหมือนกันค่ะ มีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดใบนะคะ ก็สวดเหมือนกันรับด้วยกันปลูกผ้าแดงเหมือนกันเห็นไหมคะนี่ก็ผ้าแดงรับโชครับลาภด้วยกันนะคะ จะไม่ทาแป้งให้พระแม่นะคะ ก็คือพระแม่ รู้แล้วล่ะหรือหรือจะทาก็ทาก็ดีเนาะ นี่คือทาด้วยความหอม น้ำอบน้ำหอมนะคะทาให้น้ำอบน้ำหอมนะคะ คือความเชื่อนะคะความเชื่อส่วนบุคคล ใครเชื่อก็รวย ใครไม่เชื่อก็ มันอยู่ที่ความเชื่อค่ะ นะคะความเชื่อนะคะ ปิติบูชาจากมหาราชาสัพพะเสนหาอรหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตายามดีบัญชัยมารสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ ขอโชคขอลาภขอทรัพย์สินเงินทอง ค้าขายร่ำรวยทาให้พระแม่หอมเฉยๆนะคะ แต่ว่าแต่รางวัลที่หนึ่งนะอยู่ในกระเป๋าแล้ว นะคะนี่คือความเชื่อนะคะ รางวัลที่หนึ่งอยู่ในกระเป๋าแล้วนะ นี่นะคะ ความเชื่อนะคะ อิติบูชาจะมหาราชาสัพพเสนหาอรหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตายามดีวันชัยมาลสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ นามามีมามหาราชาอิติพุทธัสสะสุวรรณตังวาราชาตังวามณีวาขนังวา ทีสังวาอัฏฐังวาตถะสังวาเอติโต อาคันโสยะนะมามิหังขอโชคขอลาภทั้งสองพระแม่เลยนะคะพระแม่กวักมรกตกับพระแม่หงสาวดีนะคะ ขอโชคขอลาภในวันนี้นะคะ โอเคนะคะ นี่คือความเชื่อส่วนบุคคล ใครจะทำตามก็ได้ไม่ทำตามก็ได้นะคะ สวดคาถามหาจักรพรรดิแล้วก็มหาลาภแล้วก็บูชาเงินนะคะ โอเคนะคะด้วยนะโมพุทธายะพุทธังเงินไหลมาธัมมังเงินไหลมาสังฆังเงินไหลมาด้วยนะโมพุทธายะ สาธุค่ะสาธุค่ะสาธุ บ๊ายบายรวยๆทุกคนนะคะรวยๆค่ะ